สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมอังคารเขมโรนะครับวันนี้จะมาบอกข้อดีข้อเสียนะครับของกล้อง Canon EOS M ห้าสิบ นะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะครับกล้องตัวนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับถ้าใครฟังแล้วรับข้อเสียของมันได้หรือถ้าชอบข้อดีของมันนะครับก็ลองไปพิจารณาดูว่าจะตัดสินใจจ่ายเงินไหมประมาณ หมื่นเก้าพัน นะครับลองดูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาจำแนกให้ฟังนะครับห้าข้อดีและก็ห้าข้อเสียของกล้อง Canon EOS M ห้าสิบ นะครับ อ่ะข้อดีอย่างที่หนึ่งนะครับบอดี้ของกล้องตัวนี้นะครับมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็เล็กนะครับสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้โดยไม่เป็นภาระของเรานะครับซึ่งตัว Canon M ห้าสิบ ตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์นะครับเป็นกล้องที่เล็กและก็เบานะครับพกพาเดินนานๆเนี่ย ไม่ทำให้ปวดเมื่อยคอนะครับ โอเค ข้อดีข้อที่สองของมันนะครับเป็นกล้องที่ถ่ายวิดีโอได้ดีนะครับแล้วก็พบปัญหาตอนถ่ายวิดีโอนั้นน้อยนะครับ คือสมมติเราใช้งานกล้องตัวนี้ในการถ่ายวิดีโอนะครับเดินบล็อกก็ดีตั้งกล้องถ่ายก็ดีนะครับตัวกล้องไม่มีอาการร้อนไม่มีอาการโฟกัสวืดวาดนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานขณะถ่ายวิดีโอให้เห็นนะครับนั่นจึงเป็นข้อดีของกล้องตัวนี้นะครับมันก็ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับกับการถ่ายงานวิดีโอนะครับ ข้อดีข้อที่สามนะครับของกล้องตัวนี้ตัวกล้องนะครับมีช่องต่อไมโครโฟนแยกนะครับ สำหรับใครที่อยากต่อไมค์แยกนะครับหรือว่าอยากซื้อไมค์ที่คุณภาพดีนะครับมาใช้กับกล้องตัว Canon EOS M ห้าสิบ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับก็สามารถซื้อมาต่อได้ไม่ว่าจะเป็นไมค์ไวเลสไมค์ติดหัวกล้องอะไรเงี้ย อ่าก็สามารถเพิ่มหรืออัปเกรดมันได้นะครับอ่าก็ค่อนข้างจำเป็นนะครับกับช่องต่อไมค์แยกของกล้องยุคนี้เนาะสังเกตว่าหลายๆรุ่นที่ออกมาใหม่นะครับก็พยายามที่จะทำเป็น กล้องที่มีช่องเสียบไมค์เพิ่มเข้ามานะครับข้อดีข้อที่สี่นะครับตัวหน้าจอนะครับสามารถฟลิปออกมาเซลฟี่ได้นะครับมันก็เหมาะนะครับกับการที่จะเอาไปถ่ายเซลฟี่ตัวเองเอาไปถ่าย vlog เอาไปถ่ายวิดีโอ ในกรณีที่เราทำงานคนเดียวตั้งกล้องถ่ายอะไรเงี้ยตั้งกล้องถ่ายเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยมันก็เหมาะนะครับเพราะว่าหน้าจอมัน flip กลับมาเซลฟี่หรือว่า flip กลับมาให้เราเห็นตัวเองได้นะครับอ่าเราถึงทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับลดข้อผิดพลาดในการทำงานคนเดียวได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นนะครับมันก็เป็นข้อดีของมันนั่นแหละนะครับ ข้อดีข้อที่ห้านะครับก็คือสามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับและทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของภาพนิ่งกันหน่อยนะครับภาพนิ่งของมันนะครับมันสามารถบันทึกภาพนิ่งได้ที่ความละเอียดนะครับ ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลนะครับสามารถ auto focus ได้อย่างรวดเร็วมีระบบโฟกัสใบหน้าให้อัตโนมัติหน้าจอสามารถ touch screen ได้นะครับหรือว่าแตะแล้วถ่ายได้เลยนะครับเราสามารถเลือกจุดโฟกัสได้ที่หน้าจอเลยก็ได้นะครับถ้าอยู่ในโหมดภาพนิ่งนะครับมันก็เหมาะหรือบ้างใช้มันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับสมมุติเราแบบขี้เกียจหาโฟกัสอะไรเงี้ยเราก็สามารถแตะที่หน้าจอเลยให้กล้องมันโฟกัสให้อัตโนมัตินะครับมันก็ทำให้มันง่ายกับ user มือใหม่นะครับที่ไม่อยากปรับค่าอะไรต่างๆนะครับ ในเรื่องของวิดีโอเหมือนกันระบบ auto focus ของเขานะครับในโหมดวิดีโอนะครับเป็นระบบ auto focus ที่มีชื่อเสียงมากนะครับทั้งโฟกัสเร็วโฟกัสแบบนุ่มนวลนะครับไม่วืดวาดนะครับโฟกัสแม่นนะครับนี่แหละก็คือจุดเด่นของกล้องตัวนี้นะครับห้าจุดนะครับใหญ่ๆที่เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับแล้วทีนี้พูดจุดเด่นมันแล้วก็ต้องไปพูดจุดด้อยมันด้วยนะครับ อ่ะข้อด้อยห้าข้อของเจ้ากล้องตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับกล้องตัวนี้แบตเตอรี่นะครับหมดค่อนข้างเร็วนะครับเนื่องจากว่าตัวกล้องนะครับมันเล็กนะครับมันจึง ต้องจำเป็นที่จะต้องใส่ตัวแบตเตอรี่ให้เล็กตามนะครับแบตเตอรี่เล็กตามก็ตามมาด้วยประจุไฟที่น้อยนะครับทำให้เราใช้งานต่อเนื่องได้ค่อนข้างน้อยนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งถ่ายวิดีโอก็น่าจะหมดแล้วนะครับอ่าวิธีแก้ปัญหาก็คือซื้อแบตเพิ่มนะครับอ่าถ้าจะซื้อกล้องตัวนี้ก็แนะนำซื้อแบตเพิ่มนะครับ ข้อสองนะครับตัว body ของกล้องตัวนี้นะครับไม่มีกันสั่นนะครับอ่าถ้าเราถือหรือวิ่งถ่ายวิดีโอนะครับกล้องตัวนี้จะสั่นนะครับภาพสั่นไหวเลยในขณะที่ถ่ายวิดีโอนะครับหรือในขณะที่เราถ่ายภาพแล้วลด speed ลงน้อยๆลด speed ลงต่ำๆนะครับภาพอาจจะมีการเบลอได้นะครับอ่าอันนี้คือเป็นข้อเสียของเขานะครับไม่มีกันสั่นที่ตัว body นะครับกล้องตัวนี้มีกันสั่นให้ที่ตัวเลนส์อย่างเดียวแล้วก็เป็นกันสั่นดิจิตอลในโหมดวิดีโอนะครับก็วิธีแก้นะครับก็ถ้าจะเอาไปถ่ายวิดีโอแบบจริงจังนะครับก็แนะนำซื้อไม้กันสั่นเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวนะครับประมาณ แปดพันเก้าร้อย นะครับเป็นตัว เค เอ็ม สอง ก็ได้นะครับอ่ะอันนี้คือข้อเสียข้อที่สองของเขานะครับ ทีนี้ข้อเสียข้อที่สามนะฮะตัวนี้นะครับในสเปคบอกว่าสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ที่ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับแต่ว่า โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรมของเขานะครับมันถ่ายไม่ได้เรื่องเลยนะครับหนึ่งคือ crop นะครับ crop เข้าไปค่อนข้างเยอะสองคือ auto focus แบบ Dual Pixel ไม่ทำงานนะครับทำให้มันโฟกัสช้าอ่า เฟรมภาพก็ crop เข้าไปอีกนะครับ จึงถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แบบไม่ได้เรื่องนะครับ ข้อเสียข้อต่อไปก็คือตัว body ของเขานะครับ มันไม่ได้รองรับการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ตัวเนี้ยมันตากฝนไม่ได้นะครับ หรือว่าเอาไปถ่ายที่ทะเลทรายอะไรเงี้ย หรือเอาไปถ่ายที่ฝุ่นเยอะๆนะครับ ตัวกล้องมันจะไม่ได้ protect หรือว่าป้องกันให้นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนะครับในการใช้งานนะครับ อ่า body มันจะเป็นแบบไม่ได้ weather seal อ่ะ อ่า มีโอกาสที่น้ำหรือว่าฝุ่นหรือว่าทรายจะเข้าไปในตัวกล้องได้นะครับ อ่า อันนี้คือข้อเสียข้อที่ สี่ ของมันนะครับ ก็คือ body มันไม่ได้ป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นนะครับ ข้อเสียข้อที่ห้านะครับ ตัว body ของเขานะครับ เป็นพลาสติกนะครับ เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ก็คือเป็นพลาสติกนะครับ ทำให้ถ้าเราทำตกอะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสเสียหายนะครับ ทำให้ body ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ มีโอกาสเสียหายง่าย ถ้าเราใช้มันอย่างสมบุกสมบันนะครับ ใช้มันอย่างไม่ระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่า body มันเป็นพลาสติกนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะแตกหรือมีโอกาสที่จะพังได้ง่ายนะครับ ใน ในเวลาที่เราทำตกนะครับ หรือว่าเราไปโดนขอบเก้าอี้ขอบโต๊ะอะไรเงี้ย อาจจะมีโอกาสเป็นรอยบุบหรือว่าสูญเสียได้ง่ายนะครับ อันนี้คือข้อเสียข้อที่ห้าของมันนะครับ ก็คือตัว body มันเป็นพลาสติกนะครับ ผมพูดมาประมาณนี้นะครับ ก็จะให้ทุกคนนะครับ เอาไปตัดสินใจกันเองนะครับ ว่ารับได้ไหมกับข้อเสียของกล้องตัวนี้นะครับ ที่มันมีนะครับ ชอบไหมกับข้อดีของกล้องตัวนี้ที่มันมีนะครับ มันสามารถหักลบกบหนี้กันได้หรือเปล่านะครับ ก็ให้ทุกคนไปตัดสินใจกันดูนะครับ ถ้าเห็นว่ามันมันตอบโจทย์การใช้งานของเรานะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ราคาตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ไม่แพงนะครับ ประมาณ หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ใครที่เล็งๆอยู่ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ ว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี้ยมันมันยังดีพอไหมที่จะเสียเงินให้กับมันนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ แต่ถ้าในมุมมองผมในทัศนคติของผมนะครับ ผมมองว่า กล้องตัวนี้มันยังเป็นกล้องที่เจ๋งนะครับ ดีนะครับ ใช้งานได้ง่ายสะดวกนะครับ สมมุติเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบท่องเที่ยวถ่าย vlog อะไรเงี้ย เราไม่ได้รับงานมืออาชีพนะครับ อะไรเงี้ย เราทำ YouTube อย่างเงี้ย ผมจะแนะนำให้ซื้อกล้องตัวนี้เลยนะครับ ลูกค้าที่มาที่ร้านผมจะแนะนำให้ซื้อกล้องตัวนี้นะครับ ถ้ามีงบประมาณ สองหมื่น นะ อ่า แล้วก็แนะนำซื้อแบตเพิ่มอีกสักหนึ่งก้อนนะครับ ก็เพียงพอแล้วต่อการใช้งาน หนึ่ง วันนะครับ ในการถ่ายวิดีโอถ่าย vlog อะไรอย่างงี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับผมอังคารเขมโรนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ